Von ihm, ich habe auch
บ้านตัวเองก็ชื่ออะไรนะกระทู้ไหม
Schnupfer, die Fieber, der wird ganz schlecht.
กระทู้วิลล่า
กระทู้วิลล่า
อ่า
อ๋อ
Aber bei ihr war es negativ. Sagt also mein Bruder, wenn der jetzt aber Covid hat, muss der 14 Tage in Quarantäne und darf der nicht raus. Somit habe ich jetzt einen Kumpel beauftragt, du.
เดี๋ยวจะบอกว่าข้างหน้านี้นะ
อ่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดอะไรมากเดี๋ยวก็
Ja, die müssen sich ja,
อื ม
เออ
wenn die,
ไม่
เอาถ่ายตัว
dann sind sie zum Essen
บ้าน
ทาวน์ เฮาส์สองชั้น
gegangen und haben sich
เนี่ย
เออบ้านสองชั้น
vorher testen lassen oder wollten zum Essen.
บ้านสองชั้นให้แมวนะคนอยู่ข้างนอก
Und dann war mein Bruder
บอกเฉพาะคนอยู่นะ
ใช่
positiv.
อีกชั้นหนึ่งให้แมวอยู่ เพราะว่าแมว
Und jetzt hat er in, ja, und da hat er gesagt, ja, ist kein Thema.
เยอะ
Okay.
นี่เราหุงข้าวเสร็จแล้วนี่
Haben der ganze Sitz voll.
อุ้ยตอนนี้ก็แอบอยู่นี่ นี่แอบกลัวอะไรลูกเมียวเมียว นี่ทำเบาะพังหมดเลย นะคะ เพื่อนซื้อบ้านไว้ ชั้นล่างอยู่ไม่ได้แล้ว เก็บแมวมาเลี้ยง33ตัว ต้องเก็บของ ออกไปข้างนอกหมดนะคะเนี่ย ห้องนี้ก็เป็นของแมวไป วางของมากก็ไม่ได้เพราะว่าแมวรื้อหมด เมียวเมียวเมียว เมียวแม่ไปไหนลูก นี่นะคะ33ชีวิต แม่ไปไหนลูกเมียวเมียว จะถ่ายรูปหน่อยเมียวเมียว เมียวตอนแรกก็กลัวนะตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม เมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหมลูก33ตัวยึดบ้านแม่หมดเลย เพราะแม่ต้องขายลูกชิ้นน่ะ ลูกค้าก็ นะต้องยกบ้านให้เขาถ้ามาทำในนี้ก็ เดี๋ยวลูกค้าก็จะว่าไม่โอ้ยว่าไม่สะอาด ก็เลยต้องยก เนี่ยค่ะของตั้งไว้ก็ไม่ได้ทำไปทำกับข้าวข้างนอกหมด หนูหนูก็ยึดบ้านแม่ไปหมดแล้ว นอนสบายเลย นอนข้างบนสบายเลยนี่ อ้วนสุดเนี่ยกินเก่งใช่ไหม อ่ะ อย่าไปรังแกเขานะลูก จะอ้วน จะอ้วนขึ้นไปข้างบนแล้วดูดิ นี่อยากลงอยากเข้ากล้องมั่งแล้วสิกระโดดมา ใช่ไหม ตอนแรกก็กลัวนะคะแมวถ้าแปลกหน้าเขาจะกลัว เราบอกว่าเรารักแมวนะเขาก็เลยให้เข้าอุ้ย เขาก็เลยถ่ายรูปแล้ว น่ารักทุกตัวเลย ดูสิ โชคดีนะเนี่ยแม่เอามาเลี้ยงเนี่ยนะ ไม่ไปไหนเลยเหรอลูก ยึดที่เลย ซนไหมเนี่ยซนไหมเนี่ยกลับแล้วนะจ๊ะลูก นี่โซฟาผลงาน เมียวเมียวทำอะไรข้างบนลูก ฮะ